ฮะ
สมบักพริก
เครื่องแน่นๆเลยครับวันนี้
โอ้ คนนอต้มยำมันนะ
ต้มยำแซ่บๆ โอ้น้ำเดือดบุดๆเลยครับบัดนี้ ของแท้เลย สูตรเด็ดครับพี่น้องสูตรเด็ด ต้มยำปลาสวาย
โอ้มือเนี่ยล้างมาเนาะจะว่าเลย
ปลาสวาย แม่น้ำเด้อเลี้ยงมากับมือครับเบิ่งเอาเลยพี่น้อง
ตักมันนะ เกี่ยวกับขามมึงไง
น้ำมันเข้มข้นครับแก
ตักเป็นหยัง
เป็นแต่เป็นมิวเท่าเนี่ย
น้ำปลาไม่ได้ใส่เลย
น้ำซุปมันเข้มข้นพอเนาะมาของแซ่บครับพี่น้อง
ยันหมอแห้ง
เบิ่งเอาเลย